สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับ เดี๋ยววันนี้เป็นวันที่เรียกว่า พิเศษสุดๆครบรอบปีของการกินสายพันธุ์นี้นะครับเบื้องต้นนะครับเราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับอยู่ที่ตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวจังหวัด จันทบุรีครับผม record วันนิดหนึ่ง วันที่สี่เดือนเจ็ดนะครับปีหกสี่วันอาทิตย์ครับสองทุ่มยี่สิบสองนาทียี่สิบสี่วินาทีครับ กับตรงหน้านี้ครับพันธุ์ทุเรียนที่มนุษยชาติ รอคอย นะ พันธุ์ทุเรียนทองลาบูจากพี่สุวรรณครับ พี่สุวรรณส่งมาล็อตนี้นะครับผมเล่าประวัตินิดหนึ่ง ต้องบอกว่าเดี๋ยวจะมีมาอีกเดี๋ยวจะมีมาให้เราอีกนะครับเพราะว่าเดี๋ยว จะให้เพื่อนสมาชิกได้ของเราหลายๆท่านที่อยู่ในก๊วนเราได้ลองทดลองดูนะครับก็ล็อตนี้นะครับสี่ลูกเป็นทุเรียนที่พี่สุวรรณบอกว่าสุกในปิงเลยน้อง สุกในปิงเลยน้องอ่าครีมสุกในปิงเลยส่งมาเลยจากยะลายะหานะครับ คุณ พันนิติบอกว่ารอพันนี้มานานแล้วอ่าสวัสดีครับอ่าคุณชาญวิทย์สวัสดีครับทองลาบูลาบูนะ ผมจะบอกเลยนะว่า ผมพูดถึงปีที่แล้วก่อนนะมันเป็นทุเรียนที่ผมกินแล้วผมบอกว่ามันคือเบอร์หนึ่งของปีที่แล้ว ในใจผมนะ ในใจผมนะ มันคือเบอร์หนึ่งของปีที่แล้ว ตอนนี้นะครับก็ส่งมารอบรอบนี้นะครับส่งมาให้ผมสี่ลูกก่อน ส่งมาให้ผมสี่ลูกก่อนนะครับ กับพันธุ์ทุเรียนทองลาบูผมรอเพื่อสมาชิกเข้ามาเยอะนะ นี่คือทุเรียนที่เรียกว่า ร้อนแรงที่สุดในปีนี้เลยสำหรับสายพันธุ์ สำหรับสายพันธุ์ทุเรียนที่ร้อนแรงที่สุดในปีนี้แล้วก็รอบสองเนี่ยเดี๋ยวผมใกล้ใกล้จะน่าจะใกล้ส่งแล้ว รอบสองเนี่ยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกสั่งต้นพันธุ์เนี่ย น่าจะถึงเวลาส่งแล้วส่งไปแล้วรอบแรกของประเทศนะครับชุดสองก็จะใกล้จะส่งแล้ว แล้วเดี๋ยวเหลือยังไง เหลือแบบว่าเหลือกี่ต้นเดี๋ยวเรามา ไฟกันอีกทีว่าจะส่งยังไงนะครับ อ่าสวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านเจ็ดสิบกว่าท่านนะผมจะบอกเลยว่าพันธุ์ทุเรียนนี้เนี่ย ไม่ธรรมดา ยังโหด รัดยางมาเลยผมบอกพี่สุวรรณรัดยางมาเลยเพราะมาสู่ในปิงเดี๋ยวมันอ้าเดี๋ยวมันระเบิดพี่สุวรรณจัดเลยน้องนะ พี่สุวรรณบอกจัดเลยนะครับ กลับจากเกาหลีเดี๋ยวไปซื้อพันธุ์ที่สวนเลยครับอ่าพี่สุวรรณมาละพี่สุวรรณมาละอ่าพี่สุวรรณบอกสวัสดีครับถึงแล้วพี่ถึงแล้วสี่ลูกถึงวันนี้เลย ถึงวันนี้เลยนะ ถึงวันนี้เลยนะครับคุณรัตนสวัสดีครับทองลาบูสวยๆ นี่ครับ ทองลาบูนะ เดี๋ยวดูให้ดูนิดนึงเดี๋ยวลูกหมู โชว์หมุนๆนิดนึงครับอ่ะยกยกถ่ายรูปไปหน่อย สวยๆนะครับถ่ายรูปกับพันธุ์ทุเรียนทองลาบู
เยี่ยมครับ
พระเอกครับ
ผมสวยมาก
อ่ะโชว์นิดนึงครับ หมูพูดนิดนึงครับหนึ่งสองสาม
ทองลาบูครับ
ทองลาบูครับผม
มาแล้วครับ
มาแล้วนะครับ
สวยมากเดี๋ยวจะผ่าให้ดูเนื้อกัน
คุณชาญวิทย์ทุเรียนพระเอกทองลาบู นะ นี่นี่แหละ ในค่ำคืนนี้เราจะแกะลูกไหนดีเดี๋ยวจะเก็บไว้สองลูกก่อน
ได้ทั้งได้ทั้งนั้นได้ทั้งนั้นลูกนี้ก็
ลูกนี้แง้มแล้วมา
อ่ะสวัสดีครับผมลุงหมูครับเดี๋ยวจะมาทอ
สวัสดีที่นี่อ่ะเพื่อนสมาชิกนิดนึง
สวัสดีครับติดตามชมอ่าไลฟ์ลุงหมูคืนนี้นะคืนนี้จะมา
ตอนนี้มีรอบกับท่านละ พูดดังๆนะพูดดังๆวันค่ำคืนนี้
อ่าคืนนี้จะมาดู
ขอขอให้เพื่อนสมาชิกดูว่ามันสุกสุกจริงๆอ่ะให้ดูให้ฟังเสียงให้ฟังเสียง
สุกจริงๆครับสุกจนนั่นนะฮะ สุกจะงอมแล้วครับ
งอมแล้วนะ โอ้โหโบโบนะครับ จัดเลยจัดเลยในค่ำคืนนี้นะครับจัดเลยในค่ำคืนนี้นะครับกับพันธุ์ทุเรียนทองลาบูผมบอกเลยนะว่าใครยังไม่มีต้นพันธุ์เนี่ย คุณจะเสียใจโคตรเลย เดี๋ยวรอดูนะว่าจะเป็นยังไงผมก็ยังไม่ได้กินของปีนี้นะพี่สุวรรณบอกว่าน้องคิม ไม่รู้มันจะดีไหมนะอะไรเงี้ยเนี่ย <laughs> ผมจำคำมาฝนมันเยอะนี่ ไม่รู้อะเดี๋ยวกินไลฟ์สดเลยเดี๋ยวกินไลฟ์สดเลยนะครับก็เดี๋ยวดูกันนะว่า จะเป็นยังไงบ้าง คุณ วัชราบอกจากสวนอันนี้จากยะหาหมู่บ้านเมืองลาบู ต้น original ทองลาบูจากต้นของพี่สุวรรณนะครับ ผมบอกเลยนะต้นนี้ลงหนังสือแล้วนะลงพลังเกษตรนะครับ ต้นนี้ลงหนังสือพลังเกษตรนะครับ อ่า มาดูกันเดี๋ยวมาดูเนื้อกันดูเนื้อกันใกล้ๆ อยากจะรู้โอ้โหแวบแวบ แวบแวบ
นะครับเนื้อนะทองคำเลยดีๆนะ
โอ้ ย อะไรเนี่ย ดูสี
โอ้เนื้อดีมากครับ
โอ้โห
เนื้อสุดยอดนะครับ
เนื้อแห้งด้วยอ่ะโอ้
เนื้อสุดยอดเลยครับ
ย สีสีสีสุดจริงๆอ่ะสีสุดจริงๆอ่ะ
สีเหลืองอลามเลยครับเหลืองอลามเขาเรียกว่าเหลืองอลาม
เหลืองอลามโหดูลูกนี้ สุดจริงๆนะครับ ผมบอกเลยทองลาบูเนี่ย เป็นทุเรียนที่เหนียวมากแต่ปีนี้เดี๋ยวมาลองโอ้โหดูดูดู สุดจริงๆสุดจริงๆ โอ้โหสีแค่สีก็น่ากินแล้วอ่ะแค่สีก็น่ากินแล้วอ่ะ
ครับเนื้อโอ้โห เห็นสีก็ไม่รู้จะ
คุณชาญวิทย์บอกยังกะทองทำแท่ง
ย่างกระทองคำอย่างนั้นแหละเนื้อเขาเนี่ยฮะ
นี่ โอ้โหเป็นไง
อืมเหมือนทองคำเลยครับเนื้อ
โอ้โหสี
เขาเป็นเหลืองเข้มสว่าง
เหลืองเข้มสว่างอลามเลยมาก
เหลืองสว่าง
สุดยอดครับผมให้นิ่งๆให้ดูนะครับกับเพื่อนสมาชิกตรงนี้นะเอาลูกเดียวไหมผ่าลูกเดียวก่อน
อืมขายหมดเลยใส่จานเลย
ใส่จานเลยนะเดี๋ยวเอาจานมาอันมีเอาจานให้หน่อย เอาอีกลูกหนึ่งไอ้ลูกหนึ่งลูกหนึ่งไหมครับเดี๋ยวอีกลูกหนึ่งแกะแกะลูกเอาสักลูกครับอีกสักลูก แกะสักลูกหนึ่ง สวยจริงๆสีสวยจริงๆสีสวยจริงๆให้ดูกันอย่างนี้เลยนะสำหรับเพื่อนสมาชิกที่เรียกว่า ยังไม่รู้จักอ๋อบอกเลยว่าสีโหดจริงๆ สีโหดจริงๆนิ่งๆเลยนิ่งๆอย่างนี้เลย
สีเหลืองมากครับ
นิ่งๆให้ดูอย่างนี้เลยโหสีดิ มีความฉ่ำ อือหือสุดยอดอ่ะผมบอกเลยสีอ่ะ
นี่สุกขนาดสุกงอมนะเนี่ย งอมนะเนี่ย
อ่า
งอมมันเนื้อแห้งมาก
นี่งอมนะนี่งอมนะสุกในปิงแล้วงอมมาแล้วนะโหแห้งสุดๆเลยรักษาสภาพเนื้อได้ดีโคตรๆ
แต่ไม่แม่
เปิดบางเลย
อืม
ได้ดีโคตรๆนะดีโคตรๆจริงนี่ดูผ่าดูผ่า ปราณีตนะครับอย่างแบบเดี๋ยวลุงหนุ่มเน้นนิดนึงนะ โอ้มามา สวยมากผมบอกเลยสีสวยโคตร ผมบอกเลยอ่ะเห็นไหมบอกอยากได้ต้นพันธุ์ทันทีนะผมบอกเลยเนี่ยแค่กินครั้งเดียวอ่ะผมกินครั้งเดียวเนี่ยผมติดต่อพี่สุวรรณเลยจริงๆมันแบบว่าว้าวมากมันว้าวมากครับตอนนี้เรามีเพื่อนสมาชิกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบท่านโอ้โหดูสีดิ
ดูว่าเลยฮะขนาดสุก ขนาดสุก
โอ้โห
เต็มที่แล้วฮะดูเนี่ย
สุกเต็มที่แล้วนะดูดูแห้งมาก
ดูเนื้อฮะนี่ฮะโอ้โหเนื้ออะไรมันจะเข้มขนาดนี้
ใครที่ได้ต้นพันธุ์ไปแล้วเราดีใจด้วย
เนื้ออะไรมันจะเหลืองอะไรขนาดนี้ฮะ
ผมบอกเลยนะครับว่าใครได้ต้นพันธุ์จากเราไปแล้วนะครับของพี่สุวรรณเนี่ยผมดีใจด้วยเลยนะผมดีใจด้วยเลยดูสีดิโอ้โห
นี่ฮะดูเนื้อ เนื้อฮะฮะ มันเหลือง
แค่สีก็กินขาดแล้วยังไม่ถึงรู้ถึงรสชาติ
ระวังของปลอมด้วย
เหลืองเข้ม
อ่าผมบอกเลยนะระวังของปลอมด้วยนะต้นพันธุ์อ่ะเพราะต้นเพราะเราเป็นตัวแทนจำหน่ายนะอ๋อ
ถ้าอยากได้รูปแบบบนโต๊ะ
อันเป็นบอกว่าถ้าอยากได้ลูกจากบนโต๊ะแบบบนโต๊ะ
อยู่บนโต๊ะก็ต้องเป็นต้นจากพี่สุวรรณเท่านั้น
อ่าถ้าอยากได้ลูกจากบนโต๊ะทองลาบูต้องเป็นต้นจากพี่สุวรรณครับ
เพราะตอนนี้
ลูกนี้
เพราะตอนนี้
ต้นนี้และก็ยอดพันธุ์จากเรา
เพราะตอนนี้ทางนู้นน่ะ มีคนตั้งทองลาบูเยอะแยะไปหมดเลย
อ๋อแอดมินบอกว่าตอนนี้ทางนู้นมีคนตั้งทองลาบูเยอะแยะไปหมดเลย ตอนนู้ตอนนี้นะครับต้องบอกว่าคือทองลาบูเนี่ย
หาต้น ทองลาบูวงเล็บพี่สุวรรณ
มันยังไม่ได้ขึ้นทะเบียน
ทองลาบูสุวรรณ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้ทองลาบูที่เรารีวิวคุณต้องบอกว่าทองลาบูวงเล็บ พี่สุวรรณ ต้นของพี่สุวรรณ ต้องวงเล็บทองลาบู วงเล็บ ต้นของพี่สุวรรณจากเป็นลูกนี้ที่เรารีวิวเลยนะครับ ชัดๆสวยๆโอ้โหสีแบบ
เนี่ยมันเหลืองจัดจริงๆนะ
โอ้โหมันแบบ
เหลืองที่สุดเท่าที่เคย
มันเหลือง
มันเหลืองมากมันเหลือง
เออ
ที่เคยเห็นมาทุเรียนเหลืองอะ
เออ ไม่มีเนื้ออะไรเหลืองเท่าเขาเลยเนี่ย
คือ
เหลืองที่สุดแล้วที่เคยเห็น
นี่มันเหลืองเหลืองจริงๆ
ใช่มันเหลืองมันเหลืองมากมันเหลืองแบบ
มาทุเรียน
ตั้งแต่กินมา
เหมือนทองคำอ่ะเนาะเหมือนทองคำเป๊ะเลย
โอ้โหทองคำแท่งแล้วเพื่อนสมาชิกบอกทองคำแท่ง
มันเงาด้วย
อ่ามาใส่ถ่านหน่อยใส่ถ่านหน่อย
มันเงาด้วยแหละ
เดี๋ยวจะโอ้โหดูเงามันเอาวิ่งดูดูถ่ายรูปก็สวยอ่ะ
มากมาก
อยากได้อีกภูวางตรงนี้จังเลย
ได้ภูวางตรงนี้อ่า
อ่าได้ได้
เอาอันนี้
เอานี้มาวางเอานี้มาวาง
ได้ เอาบนนั้นนี่เอาบนนี้วาง
ถ่ายรูปหน่อยโอ้โหสี
เดี๋ยวได้บาง
โอ้โหวางดู
เนี่ย
โอ้โห แค่สีกินขาดแล้ว
แค่สีก็
อ่ะนี่วางเลยครับ
ไม่ต้องพูดถึงอะไรแล้วครับ
นี่หลบไปหน่อย เดี๋ยวเราแกะเสร็จแล้วเนี่ยเราวางบนถาดเลยครับลุงหมูจานไว้บนถาด
อ่า
สลับไปเถอะ สลับนี่ไว้นี่
อ่าวางบนถาดนิดนึงนะ
ค่อยๆเละ
โอ้โหดูดิความโอ้ยแค่จับก็เหนียวแล้วอะ
เหนียวนุ่มอะไรจะมาเหนียว
โอ้ยแค่จับก็รู้สึกเหนียวแล้วอะ
เนื้ออะไรจะมาเหนียวเท่าเขาหรอครับ
ผมบอกเลยนะ ถ้ามาเลมีมูซังคิงเหนียวนะประเทศไทยก็มีทองลาบูจากพี่สุวรรณเนี่ยโคตรเหนียวผมบอกเลย ก็จะมีทองลาบูจากพี่สุวรรณเนี่ยโคตรเหนียว ถ้าใครชอบถ้าบอกว่ายืนยันว่าทุเรียนท่านเหนียวอร่อยเนี่ยผมบอกเลยทองลาบูโคตรโคตรเหนียวเลย คุณเพชรบอกโปกจองเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้จะรอส่งรอบสองแล้วแล้วบอกได้เลยนะครับผมจะต้องรอส่งรอบสองให้เสร็จก่อนแล้วเหลือกี่ต้นเดี๋ยวมาประกาศประกาศขายกันอีกทีหนึ่ง
คุ้มราคาแน่นอน
ผมบอกเลยว่า ทองลาบูเป็น item
นี่ครับขนาดสุกงอมเนื้อมันยังแห้งเนื้อมันยังสดมากครับไส้เส้
โอ้โห ทองลาบูเป็น item
ตูดแตกด้วย
ไส้มันจะแห้งเลยครับไส้ไม่มีซึมเลยฮะ
เนื้อ แห้ง แห้งแห้งดูเดือแห้งแห้งไหม
ทุเรียนถ้าทางภาคใต้นะถ้าสุกงอมขนาดนี้นะมันจะออกซึมแล้ว
แล้วฝนชุกด้วยนะ
ฝนชุกด้วยนะ
อ่าซึมมันจะออกซึมได้ตรงนี้เขาแห้งมากครับเนี่ยครับ
พี่สุวรรณบอกฝนชุกด้วยนะดูดิดูดูดูไส้ข้างใน โอ้โหชนะเลิศเลย
อืม
ชนะเลิศเลยดูสีใส่จาน
สุดยอดเลย
บอกว่าปีที่แล้วเธอให้นี่เป็นที่หนึ่งไหมเหรอ
เนี่ยเนื้อไม่มีกระด้างมีกระเดื่องไม่มี
ใช่
แต่ดูปีนี้เธอจะได้ให้นี่ที่หนึ่งเหรอ
ไม่มีตะกุกไม่มีอะไรเลยฮะเนื้อมันเนื้อมันดีจริง
ดูดิโหสุดยอดเลยอะ โอ้โหเดี๋ยวแกะแล้ววางใส่จานนี้เลยเดี๋ยวผมจะต้องใส่ถาดไว้แหมเราไม่มีถาดสีทองนะเอาใส่ถาดพลาสติกไว้กัน ใส่พลาสติกแล้วก็แลนโอ้เป็นไงน่ากินขึ้นเยอะเลยนะ
ๆอืม
น่ากินขึ้นเยอะเลยนะ
อืมแกะให้หมดลูกก่อน
โหน่ากินขึ้นเยอะเลยอะดูดิ เอาลูกนี้มาตั้งบนบนถาดไหม ให้มินตั้งให้หน่อย เอาลูกนี้ตั้งบนถาดให้หน่อยสวยๆหน่อย อ่ะสวยๆหน่อย ตอนนี้หลบนะ จะตั้งในถาดโอ้ดูสีดิโอ้ดู ดูดิเวลาขึ้นถาดแล้วโอ้นี่ถ้าผมมีพานทองนี่นะ ผมจะบอกเลยนะว่ามัน สวยโคตรเลยสีสวยโคตรเลย ดูดิ นี่แค่แบบยังไม่กินนะ
ไม่เอียงนะ
ตอนนี้เรามีเพื่อนสมาชิกสองร้อยโอ้สองร้อยกว่าท่านนะ วันนี้คนดูเยอะมากนะ
มาแล้วครับ
ผมบอกเลยนะครับนี่คือพันธุ์ทุเรียนที่มนุษยชาติรอคอยเลยนะ ผมบอกเลยว่าถ้ามาเลมีมูซันคิงแล้ว ทุกคนบอกว่าเหนียวนะ ของไทยเนี่ยต้องทางทองลาบูจากพี่สุวรรณนี่เลยนะโคตรเหนียว โคตรเหนียวดูสีโอ้โหนี่เป๊ะเนี่ยสีเป๊ะเลยไหม
สองลูกนี้มีเจ้าของ <laughs> แต่ไม่ได้
สองลูกนี้ปีเจ้าของมีเจ้าของนะครับเดี๋ยวผมจะ ไปให้ <coughs> ไปให้กับบุคคลสำคัญไปทดลองกินนะครับ สีสวยมากผมไม่ดูนิ่งๆนะก่อนกินนะโหก็ดูแค่สีกินขาดเนาะ
อืมสีก็
แค่สีกินขาดเนาะ โหให้ดูก่อนเลยก่อนกินเลยทุกท่านจะได้บอกว่า เอ้ยทำไมจะไม่ปลูกอะทองลาบู แล้ววงเล็บด้วยนะ ทองลาบูวงเล็บ ต้นจากสวนของพี่สุวรรณด้วยนะ
เราจะซื้อทั้ง
ทองลาบูพี่สุวรรณให้เป็นแบบนี้ครับทองมาจากชื่อของพี่สุวรรณที่แปลว่าทองและพี่สุวรรณอยู่หมู่บ้านเมืองลาบูก็คือทองลาบูครับต้นนี้มากกว่าห้าสิบปี
ระวังปลอมอ่ะย้ำแล้วย้ำอีก
ผมบอกเลยนะระวังปลอมนะ
ไปเจอไปเจอที่อื่นอ่ะตีเลยไหมว่าปลอม
ระวังปลอมนะถ้า
ก็ยังไม่ขยายที่ไหน
ไม่ได้การันตีจากพี่สุวรรณนะผมบอกได้เลยเพราะใบมันไม่เหมือนชาวบ้านเขานะทองลาบูเนี่ย นะครับ นี่สวยๆสองร้อยสิบหกท่าน
แต่แต่ไอ้ต้นที่พอปลูกไว้นั่นเหมือนสามสามต้นนะไอ้สลัมไร่นะ
ครับผม
ใบเหมือนทองลาบูเลยนะ
อ๋อต้นเม็ดของทองลาบูอีกทีใช่ไหม
เหมือนกันเทียบเลย อืม
เรากินกันไว้นะ
อืมเหมือนเลยใบออกทองลาบูสามต้นใช่ไหมนางอ่ะยังไม่รู้สายพันธุ์
เหมือนเลยนะ
แต่ไม่ใช่หรอก
มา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  คุณสมาชิกบอกว่าอยากเห็นละทองคำแท่งยะลา เฮ้ยทองคำแท่งยะหานะ ฉายาฉายาทองคำแท่งยะหานะครับ
กินเลยเนาะ
เออเจ๋งนะชื่อนี้ชื่อเจ๋ง เดี๋ยวลองผ่าเม็ดดู ก็เม็ดจะไม่ใช่ว่าจะเม็ดลีบนะเป็นเม็ดกลางๆโตๆหน่อย แต่ผมพูดเลยว่าเนื้อเนี่ย
เนื้อมันสุดยอดครับดูถ้าดูความเหนียวครับเนี่ยเหนียวเหนียวมาก
สีดิ ดูเหนียวดูความเหนียวดูดูดูการดึงดู
ยืดเลย
ดึงไม่อยากออกเลยครับเนี่ยเนื้อ
การดึง โอ้โหเหนียวเหนียวมากโอ้โห
เนื้อโอ้โห
นี่แค่ได้ฉีกก็รู้สึกความเหนียวแล้วอะยังไม่ต้องกินเลยอะ
เอาไป
นี่ครับ นี่ครับดูเนื้อครับ
โอ้โหเนื้อเม็ดดูเม็ดดูเม็ดโอ้โหเนื้อเนื้อกับเม็ด
นี่ฮะเหนียวมากเลยฮะเหนียวโอ้มันเหนียว
เหนียวเหนียวติดมือจริงเหนียวติดมือจริง
อ่ะ อ่ะเอาเลยเอาไปครับมามา
โอ้โหเหนียวติดมือจริง
ดูเหนียวนึบเลยฮะ
เหนียวนึบโอ้โหเหนียวโคตรเลยอ่ะเหนียวโคตรเลย
ฮะ อื้อหือ
อือหือ
อื้อหือ
โคตรเหนียวบอกเลยเลย
โอ้ยกินไม่เข้าเลยครับ
โคตรเหนียว
มันติดนะเคี้ยวไปแล้วมันติดเลยครับอื้อหือ
ให้เราลอกเก็บตกตักแอดมินฝากเบอร์โทรไว้เลย
ในบรรดาทุเรียน บรรดาทุเรียนด้วยกันนะนะที่ลุงหมูทานทานมานะ ตัวนี้เหนียวมากเหนียวสุดเลยครับไม่มีอะไรไม่ยังไม่มีอะไรมาเทียบเท่าได้เลย
หวานหวานดอกกับปิ้งแล้วแบบ
เหนียว
ขนลุก
หวานมัน อร่อยมากครับเยี่ยมเลยครับโอ้ สุดยอดครับ
อยากให้เป็นที่หนึ่งเหมือนเดิมไหม
คุณสุวรรณสุวรรณครับอือหือ
คือมันเป็นรสชาติที่ผมพูดเลยนะ
อือหือ
ถ้าคุณไม่เคยกิน
โอ้
มาคุยกับเราไม่รู้เรื่องหรอกผมพูดเลย
อะไรมันจะสุดอะไรมันจะอร่อยขนาดอะไรมันจะอร่อยขนาดนี้ครับโอ้อร่อยมากๆครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เทียบกับทุเรียนอื่นๆไม่ได้ ดูดิดูดูดู
ผมชื่ออะไรครับ นี่ไม่รีบนะตัวนี้อันนี้ไม่รีบ
ดูดูดู ดูดิกดกดแล้วเหนียวไหมโอ้โหดูความเหนียวดิ
อุ้ย ดูครับมันเหนียวติดมือลุงหมู
ดูดูผม
เพราะมัน
หมดเลยฮะ
ดูให้ดูผมดูให้ดู
อร่อยเราก็เลยผลักดัน
อืม
มันเหนียวมากๆมันเหนียวมากๆดูเห็นไหมยืดเลยอะยืดเลยอะ
ต่อไปตัวนี้ก็จะเป็นเป็นเป็นแชมป์อันดับหนึ่งเลยฮะ
อือหือ
ดีมาก ใครทานก็ต้องติดใจทุกคนนะ อืมความเหนียวความหวานความหอมความมันเนี่ยมันมาครบวงจรเลยครับ เยี่ยม
อือหือ
แล้วเนื้อก็หนานะครับเม็ดก็รีบเม็ดก็ตายแยะอืมไม่ใช่เนื้อบางฮะเนื้อเนื้อหนามาก
อือหือ
อร่อยมาก โอ้ทานเข้าไปทานเข้าไปเม็ดเดียวโอ
เหนีย้วเหนียวแบบเหนียวครีมเหนียวเหนียวอะ
ดูฮะเนี่ยเนื้อมันเนี่ยฉีกไม่อยากออกเลยครับ
ดูความเหนียวเนี่ยความเหนียวดิครีมเหนียวเหนียวอะ
เนื้ออะไรมันจะเหนียวนึบขนาดนี้แล้วเหนียวเหนียวเนื้อละเอียดด้วยนะครับไม่ใช่เนื้อหยาบนะครับโอ้เนื้อละเอียด
อืม
ดูเลยครับ แกะออกมาเนี่ยฮะ
เห็นไหมดูความเหนียวดูการฉีกเหนียวไหม
นี่เนี่ย
รู้สึกไหมรู้สึกไหมเหนียวเหนียวจริง
นี่ฮะ เนื้อครับ นี่ครับทานเต็มปากเต็มคำดีกันครับโอ้โห สุดยอดครับ
เราขายไอ้ที่ไอ้ที่เราขายนี่สตอรี่อร่อยแน่นอนอะ
อือหือ อร่อยมากครับ โอ้ยกลืนไม่เข้าเลยครับมันเหนียวเหนียวติดจริงๆไม่ติดในคอจริง
นี่เม็ดครับ
อืม
นี่เม็ดเขา
โอ้ มันอร่อยอะไรอย่างนี้เนาะไม่เคยทานทุเรียนอร่อยขนาดนี้เลย
คือรสชาติ
อืม
ผมพูดเลยนะว่าคุณเคยเราเป็นคนกินทุเรียนเยอะมากนะ
โอ้มัน
ทองลาบูเนี่ยเป็นทุเรียนที่ถ้าคุณไม่เคยกินนะ เราไม่ต้องมาคุยกันเพราะผมอธิบายอธิบายไม่ได้จริงๆมันมันประหลาดมากมันเป็นความอร่อยที่
เออ เป็นทุเรียนที่ไม่เหมือนเขาจริงๆ
เป็นความเป็นทุเรียนที่ไม่ ที่อธิบายไม่ได้ในว่าว่าจะคล้ายอะไรว่าจะเหมือนไม่เหมือนอะไรเลยที่คุณเคยกินในในโลกนี้จริงๆคือมันแบบเป็นเอกลักษณ์มาก
นี่ขนาดงอมนะฮะงอมยังเหนียวขนาดนี้ครับเนื้อ
งอมอ่ะ
ความคืนความขมความเนื้อหยาบความกรุบความกรอบอะไรไม่มีเลยครับเนื้อมันละเอียดจริง
เส้นใยยังเป็นครีมเลยครับครีมเหนียวแน่นๆอ่ะ
ๆอือหือเป็นครีม ครีมเหนียวมาก
เหนียวแน่นๆอ่ะแบบ
เนื้อดูครับติดมือหมูเนี่ย
ติดมือแบบ
เหนียวนึบเลย
เหนียวเลยแต่สังเกตไหมว่าเราแกะมาเนี่ยเรารักษาสภาพเนื้อดีเนาะ
อืม
เห็นไหมเนี่ยรักษาเนื้อดีเห็นไหม
นี่ครับกลืนกันไม่ลงฮะ
ดูดิโอ้โหถึงความเหนียวมากเลยดูผมเอานิ้วกดเล่นเลยนะโอ้โห
เหนียวจริง
สมเราของความสมกับที่เราคอย
เหนียวจริง ของที่เราคอย
คุณได้ต้นพันธุ์ไปปลูกรักษาไว้ดีนะครับ เวลามีลูกเวลามันมีลูกคุณทานแล้วคุณจะถามหาอีกครับพันธุ์นี้ อร่อยมาก
ให้ดูเลยวันนี้ผมไฮไลท์ให้ทองลาบู
อร่อยอร่อย โอ้
อือหือ
ทานมาไหร่ก็
คนคน inbox ไอ้คนไลน์มาจองเพียบต้องรอรอบเก็บตก
อร่อยมานั้น อือหือนะเลยนะ ตัดโอ้ ความผมไม่ทันที่ยังไม่มีเลยครับอร่อยมาก
ผมบอกเลยนะถ้าใคร inbox ไลน์มานะ คุณลงชื่อได้แค่รอบเก็บตกนะ
นะฮะ สุดยอดครับ
รอบถัดไปรออีกสามเดือน
อร่อยมาก
เออถ้ารอบถัดไปรออีกนานนะรออีกสามเดือนได้กว่าเนาะเดี๋ยวดูเนี่ย
อืม
เนี่ยนะดูความเหนียวไหมผมกดให้ดูนะ เห็นไหม โอ้โหมันเหนียวแบบสุดๆเลยอ่ะมันโอ้โหมันแบบ ดูสีดิความเหนียวดิ
อืม บรรยายไม่ถูกครับบรรยายไม่ถูกครับ
ต้องบอกว่า
อร่อยกว่าหนามดำไหมผมบอกเลยความอร่อยมันไม่เหมือนกัน
คนละเรื่องเลยครับคนละเรื่องเลย
อือผมบอกเลยนะ
อันนั้นครับอันนั้นเขาได้หวานมันดุดัน
อืม อันนี้ได้รสชาติแบบ
ไอ้นี่ได้รสชาติเข้มข้นเหนียวนึบ
เหนียว ผมบอกเลยว่าผมบอกเลยนะเหนียวกว่ามูซันคิงมากโขอ่ะบอกงี้ดีกว่า
เหนียว เท่าตัวเลยล่ะลุงหมูบอกว่าเท่าตัวเท่าตัวเลย
มากโขอ่ะบอกได้เลยมูซันคิงเนี่ยเรียกว่า
ลุงมูทังคิงว่าเหนียวแล้วตัวนี้เหนียวพอมูทังคิงเท่าตัวเลยฮะ
คือถ้าใครบอกว่าชอบเพราะมูซันคิงเหนียวนะผมบอกเลยว่ามูซันคิงเป็นน้องเลยอ่ะ <laughs> จริงโหจริงเหนียวจริง
ความหวานเขาก็แย่นะฮะไม่จะไม่มันมันไม่ได้หวานโหดนะมันโกข้างๆว่าหวานจัด
ก่อนเนี้ย อืม
หวานเข้มข้นจัด อืม
แต่มันเด่นเรื่องเหนียว
แต่มันเด่นเรื่องเหนียวเรื่องมันเรื่องหวาน
เหนียวครีมละเอียด
โอ้สุดยอดแล้วเป็นเนื้อเป็นครีมแล้วเหนียวนึบเลยฮะ ไม่ใช่กินครีมละลายในปากนะแต่เป็นเป็นครีมข้นๆเหนียวเหนียวนุ่มๆเลยเนื้อเหนียวมาก
กินข้นๆ อืม นี่ขนาดพี่ชวนบอกว่าปีนี้รสชาติ drop นะ
ไม่ drop แล้วครับพี่ตะวันขนาดนี้ไม่
ฝนเยอะ
drop นะฮะ
ไม่ drop อะนะ
ไม่ drop ครับ
นี่ดูดิ
แต่ถ้าถ้าไม่ drop จะขนาดไหน
คุณคิดดูนะถ้าพี่สุวรรณบอกว่าปีนี้เขาบอกว่ารสชาติ drop เพราะว่าฝนเยอะ
อืม
นี่ฝนเยอะยังแห้งนี่
ยังเนื้อไส้เส้แห้งเนื้อเนื้อไม่เป็นอะไรเลย
ไส้แห้งดูพี่สุวรรณบอกฝนเยอะมากเลยทางใต้ตอนนี้
อืม
ไส้แห้ง นี่ขนาดพี่สุวรรณบอกว่ารสชาติมัน drop น้อง
อืมไม่ drop ครับ
ผมบอกเลยว่าถ้าพี่สุวรรณบอก
พี่ตะวันว่าไม่ drop อ่ะ
drop แล้วถ้ามันไม่ drop จากขนาดไหนเนี่ย
ถ้ารสชาตินี้ไม่ drop แล้วครับสุดยอดแล้ว
ยอดเลยอ่ะ
หาแล้วเปรียบยากครับ
โอ้เปรียบผมพูดเลยนะถ้าคุณไม่เคยกินไม่ต้องมาคุยกันครับและผมอธิบายรสชาติว่าใกล้เคียงอะไรไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีอะไรใกล้เคียงเลย
นี่เลยครับของเขาไปโดดๆเลยครับอร่อยมากอร่อยอร่อยมาก
มาโดนเลย โอ้โห นี่เดี๋ยวกินคนละคุณหมูคนละเม็ดอีกมาคนละเม็ดดีกว่า
ๆไม่ไหว
ไม่ไหวแล้ววะเดี๋ยวจัดนะ
อืมไอ้เหนียวมันเหนียวเหนียวมาก
โอ้โหดูดิดูเห็นไหมเป็นร่อนเนี่ยยังไม่กินโอ้โห
ทานได้เนี่ยแต่มันหวานด้วยลุงเนี่ยทั้งเหนียวทั้งหวานทั้งมันทั้งหอมอร่อย
ดูในกล้องนะสีแบบโอ้โหสีมันมันโคตรโคตรเลยอ่ะ
อื้อหือ สุดยอดครับ
ดูดิ เม็ดประมาณนี้เม็ดประมาณนี้ เม็ดประมาณมันเต็มเนื้อเยอะนะ
ระยะ
เนื้อเยอะนะ
เนี่ยอือหือ
เดี๋ยวเราจะเพาะเม็ดในทองลาบู
อืม
ให้ลูกค้าจองกันเอาแล้วกัน
อือหือ โอ้
โคตรอร่อยโคตรอร่อย
ลองเม็ดลอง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 เม็ดเพาะแล้วปลูกดูซิ มันจะจะ ดีไปต้นแม่ไหมหรือมันจะดอกต้นแม่
อืม อืม
โอ้ ดูนี่มันเหนียวติดมือลุงหมูเนี่ยเนี่ยมันเอาไม่ออกเลยมันมันเหนียวเหนียวมาก
อืม
ๆอือหือ เหนียวจัดเหนียวจัด ทั้งเหนียว
หมดนะครับผมกับลุงหมูในจานเนี้ย
ทั้งเหนียวทั้งอร่อยครับ
คือมัน
ทานเพลินเลยครับ
ผมบอกเลยนะถ้า
อือหือ
คือ มันแบบโอ้โหมันสดจริงๆอ่ะมันแบบ
น้ำมันเข้มนะหวานเข้มมาก
หวานเข้มถ้าพูดถึงความเหนียวนะ
โอ้ยคือไม่เข้าเลยครับ
เบอร์หนึ่งเลยความเหนียวเนี่ย
ทางลาทานทานทุเรียนมาหลายสายพันธุ์แล้วครับยอมยอมทองลาบูเลยครับโอ้โหมันเหนียวมากมากๆเหนียวแล้วอร่อยครับมันเหนียวอร่อยครับมันเหนียวอร่อย
เป็นความรู้สึกที่ผมไม่สามารถจะอธิบายได้เลยนะ ต้องเป็นคนกินคุยกันเท่านั้นนะมันเป็นความหวานเป็นความพิเศษที่แบบ แล้วก็ไม่ขมด้วย
อืมอร่อย
ไม่ขมไส้แห้งโอ้ มันเกินคำว่า perfect ผมบอกเลย นะผมบอกเลยนะถ้ามูซันคิงก็บอกว่าถ้ามาเลยบอกว่ามูซันคิงคือราชาของความเหนียวทุเรียนเหนียวเขานะ
ค่าชอย
ผมบอกเลยนะว่า ตัวนี้เหนียวกว่าเยอะ เพราะว่าเรากินเรากินเยอะแล้วเรากินเยอะแล้ว แล้วก็ มีความเข้มสีสวยบอกได้เลยถาใครชอบกินแล้วสีสวย
เอาเลยคน้ละ
หาน้ำทาน
ผมบอกเลยใครที่ชอบกินแล้วสีสวยบอกได้เลย
เบล
เทียบกับก้านยาวได้เปล่าครับก้านยาวจะมันนำความหวานพอประมาณ แล้วก็ความเหนียวพอประมาณ
ไม่ต้องหาอะไรมาเทียบ
ผมบอกเลยไม่ต้องคุยกันมันคนละคนละประเทศเลย
ไม่อร่อยนะ ไม่ต้องต้องไม่ต้องเทียบกันยาวครับความยาวเขาไปทางเลยครับ
เออมันคนละมัน มันคนละมันคนละค่ามันแบบวัดค่ากันไม่ได้นะครับมันคนละแบบเลย
เอาไว้ครับ
อืม
โอ้เลอะมาแล้วฮะเหนียว
ลุงหมูสรุปหน่อยครับในค่ำคืนนี้
สุดยอดครับ
นั่งหน่อยนั่งหน่อยนั่งหน่อย
ทองลาบูนี่
ชูชูขึ้นมา ชูขึ้นมานิดนึงครับชูทั้งชูทั้งลูกเลย
อ่ะครับ ทองลาบูนี่ถ้าคุณได้สายพันธุ์จากลุงหมูไปปลูกนะ คุณประคบหงมให้ดีนะคุณรักษาให้ดีนะ ปลูกเขาให้มีลูกให้ได้แล้วคุณจะติดใจบอกโอ้ย หมูอร่อยจริงๆไม่เคยทานทุเรียนอะไรอร่อยแบบนี้
สนับสนุนพี่สุวรรณด้วย
อ่า
รับรองเลยครับ
และ และต้นพันธุ์ของเรามาจากพี่สุวรรณโดยตรงนะครับ
มาจากต้นนี้เลยละครับต้นต้นห้าสิบปีนี่เลยฮะ
อ่า ก็ ทองลาบูถ้าคุณมานะครับคุณอยากได้ไอ้ทรงเนี่ยสีนี้ลูกเนี้ยที่เรากินเนี่ยนะคุณวงเล็บ
ครับ ลูกก็ไม่เล็กแล้วครับลูกขนาดนี้ก็สองโลแล้วนะสองโลกว่าแล้วครับเนี่ย
สองโลกว่าสองโลกว่า
เนี่ยตูดแตกรัดตูดมาเนี่ย
แล้วมีจะเนื้อ กันเนี่ยพอรัดมาเนี่ยตูดแตกแล้วฮะเนี่ยตูดแย้มมาหมดแล้ว
โอ้ แย้มแล้วแย้มแล้ว
โอ้โห
โอ้นี่ตูดแย้มนะ
ทุเรียนลงลงงอมขนาดนี้แล้วฮะสุกขนาดนี้แล้วเนื้อยังแห้งเนื้อยังเหนียวเนื้อยังเนียน ใส่ซึมมาตอนนี้มีน้ำเยอะนิดมีมีโอ้โหสุดยอดของทุเรียนแล้วครับ
คุณชาญไม่ได้บอกว่าปีนี้ยังที่หนึ่งไหม
อันนี้ อันนี้ถ้าปลูก อันนี้ถ้าปลูกภาคตะวันออกนะหาตัวจับยากเลย
เออจับยาก
ถ้าวัดจากเรานะเราให้ไหมที่หนึ่ง
ยังที่หนึ่งอยู่นะใน
ยังให้ยังให้ที่หนึ่งอยู่ครับอืม
ถ้าวัดจากเราใช่ไหม
ใช่แต่ว่าจากถ้าว่าจากเรานะผมยังที่หนึ่งอยู่นะเพราะว่า
อืม
เรากินถ้าเพื่อนสมาชิกดูนะเรากินเยอะมากนะ
อืม
แต่ไม่มีตัวไหนที่เหนียวเท่า
ไม่มีความอะไรเลย
และรสชาติมีความโดดเด่นแตกต่าง
รสชาติเขาอร่อยมากครับหวานมันอร่อยจริงๆ
ใช้คำว่า ใช้คำว่า
ความขื่นความขมความกระด้างกระเดื่องอะไรไม่มีเลยอืมไม่มี
ไม่มี แล้วก็เป็นรสชาติที่เทียบกับอะไรไม่ได้ด้วย
อืม
ถ้าไม่เคยกินไม่ต้องคุยกันพูดจริง อ่ะลุงหมูชูยกขึ้นมาชูนิดนึงเดี๋ยวกันหล่นเนี่ยเห็นไหมดู
อันนี้ครับ ในดูเขาแน่เนี่ย สองคู่ฟ้าแล้วนะลูกนะเราลงเนื้อทั้งนั้นละลูกกินอิ่มแล้วคุณโอ้ไม่ต้องพูดถึงนะ
ยกนิ้วหน่อยครับ ใช่ ยกนิ้วนี่ครับผม
เยี่ยมครับอันนี้เยี่ยมเยี่ยมมาก
เราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ขอบคุณทุกท่านที่ดูไลน์นี้แล้ว
ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชมและติดตามว่า
ใครที่ต้องการก็ add ไลน์แล้วก็แจ้งชื่อจำนวนทิ้งไว้
อ่าจะดูพันธุ์ทองลาบูของเรา วันนี้เราได้ลูกมาผ่าให้มาแกะเนื้อให้ท่านดูแล้วไล่ชิมให้ท่านดูแล้วเป็นไงครับสุดยอดครับ
อ่าอ่าอ่า สุดยอดเนี่ยอ่าผมจะพิมพ์ไลน์ให้ทุกท่านนะ
เออ
ก็ไลน์ร้านนะครับไลน์ร้านเดี๋ยวผมจะพิมพ์ไว้ในนี้เลยนะ สำหรับผู้ที่จะสนใจนะผมบอกเลยนะ จะต้องเป็นรอบเก็บตกแล้วนะเพราะว่าผมกำลังจะส่งรอบสองให้กับเพื่อนสมาชิกทั่วประเทศ นะครับรอบแรกเราส่งไปแล้ว รอบนี้เป็นรอบสองของจากแล้วทั้งหมดนะครับเป็นต้นจากพี่สุวรรณที่เสียบมาเลยนะครับ
สวยมากไม่สวยมากแต่มันเป็นต้น original แน่นอน
อ่า อาจจะมีต้นที่สวยบ้างไม่สวยบ้างนะ แต่แท้ชัวร์หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เสียบจากพี่เสียบมาจากมือของพี่สุวรรณเลย
อืม
นะครับแล้วเราเดินทางไปกลับกว่าสองพันห้าร้อย
จะเอาดาวไม่ได้
กิโล
บอก
อืม
เราเดินทางไปกลับกว่า สองพันห้าร้อย กิโลเพื่อไปนำต้นที่พี่สุวรรณเสียบไว้เนี่ย
ที่ไปรับ อ่าไปรับมาจำหน่ายที่เขา
เอามาไว้ที่สวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับ สวยๆแบบนี้ชัดๆโคตรเหนียวผมพูดได้เลยถ้าคุณคิดถึงทองลาบูวงเล็บต้นจากพี่สุวรรณ คุณคิดถึงได้เลยครับว่าสีเข้มๆอย่างนี้โคตรเหนียวโคตรครีม แล้วก็รสชาติไม่ต้องไปคุยนะครับว่าเหมือนกับอะไรไม่เหมือน แตกต่างโคตรๆนะครับเราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ขอบคุณทุกท่านที่ดูไลฟ์นี้ครับของหมูขอสโลแกนหน่อยครับผม
ขอโทษนะครับที่ทำให้คุณรวย
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกท่านครับ โอ้สุดยอดเยี่ยมนอนระบุ
อ่ะ โทรหาประหลัดแก้